ข้อสามนะครับอันนี้เป็นโจทย์ตรรกศาสตร์พี่บอกเลยนะครับโจทย์ตรรกศาสตร์ในคณิตสองกับคณิตหนึ่งเนี่ย เอ่อคือเนื้อหาแตกต่างกันเยอะมาก นะเอ่อคณิตหนึ่งนะตรรกศาสตร์มีเนื้อหามากกว่าคณิตสอง สามถึงสี่เท่าตัว นะพี่บอกเลยคณิตตรรกศาสตร์เนี่ย ตรรกศาสตร์ คือบทเนี้มันออกสอบทั้งคณิตหนึ่ง และคณิตสอง คณิตหนึ่งเนื้อหาเยอะกว่าคณิตสองประมาณสี่เท่าตัวพี่ว่า คือคณิตสองเนี่ยมีแต่เนื้อหามีแต่ประพจน์ นะประพจน์คืออะไรแล้วก็ค่าความจริง ที่ค่าความจริงของประพจน์ ที่เกิดจากตัวเชื่อม ก็คือเอามาเชื่อมด้วยคำว่าและ คำว่าหรือคำว่าถ้าแล้วคำว่าก็ต่อเมื่อเนี่ย แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง มีแค่นี้เลย ไม่มีสมมูล ตามหลักสูตรไม่มีนะ ไม่มีสัจจนิรันดร์ แล้วก็ไม่มีพวก for all for some นะพวกนี้อยู่ในคณิตหนึ่งหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นพี่บอกเลยว่าตรรกศาสตร์ของคณิตสองเนี่ยเนื้อหา น้อยกว่าคณิตหนึ่งสี่เท่าตัว นะห้ามทิ้งเด็ดขาดเรียนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะรู้เรื่องด้วย เป็นบทที่ถือว่าง่าย อย่างข้อนี้ครับโจทย์บอกว่า พี คิว อาร์ เป็นประพจน์ แล้วกำหนดมาให้ว่า P แล้ว not Q และ P แล้ว not R มีค่าความจริงเป็นจริงอ่ะเป็นจริง ถามว่าแล้วประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้มีค่าความจริงแตกต่างจากข้ออื่น หนูดูก่อนนะครับและนี่และ และเป็นจริงเป็นไปได้แค่กรณีเดียว คือ ก้อนหน้าก็ต้องจริงก้อนหลังก็ต้องจริง ทำก้อนหลังก่อนเพราะและเป็นจริงได้มีกรณีเดียวครับ นะหน้าก็ต้องจริงหลังก็ต้องจริง แปลว่าตอนนี้รู้แล้วว่า P เป็นจริง ฟังทันปะ not R เป็นจริงแปลว่า R เป็นเท็จ ตอนนี้รู้มาสองตัวแล้วนะรู้ P กับรู้ R แล้ว ฟังทันไหมลูก นะถ้า P เป็นจริง คิดตามพี่หนึ่ง จริงแล้วอะไรถึงได้จริง เพราะก้อนหน้าต้องเป็นจริง ถ้าแล้วถ้าใครจำได้นะครับจริงแล้วเท็จตอบเท็จที่เหลือจริงหมดแปลว่า not Q ก็ต้องเป็นจริง เพื่อจะให้เป็นจริงแล้วจริงถึงจะได้จริง ถ้า not Q เป็นจริงแปลว่าลำพัง Q ก็ต้องเป็นเท็จ เก็ตไหมลูก โจทย์สไตล์นี้คือโจทย์แบบหัวข้อสุดท้ายแล้วของคณิตสองครับ ไม่ต้องเรียนเลยจากนี้แล้วนะสูตรสมมูลไม่มีครับ สัจจนิรันดร์ for all for some ไม่มีนะน้องที่เรียนสายวิทย์มา หรือต้องสอบคณิตหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยพอพี่พูดแบบนี้นี่ยิ้มเลย แต่น้องสายศิลป์ภาษานะครับ สมัยนี้อาจจะบางโรงเรียนเป็นเลือก track เลือกแผนการเรียนเฉพาะนะถ้าหนูเรียนแต่ตัวคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ หนูต้องระวังดีๆ ไปเรียนพิเศษไปอ่านหนังสือเพิ่มเติม อ่านไปอ่านมาเกินหลักสูตรซะงั้นนะเสียดายเอาเวลาไปทุ่มเทกับการทำโจทย์ หรือไปทำบทอื่นดีกว่านะครับ เพราะตัวหลักสูตรนี้ต้องแม่น เอาล่ะ ตอนนี้รู้ครบหมดแล้ว พี คิว อาร์ แทนเข้าไปทีละ choice choice แรกครับ P เป็นจริง Q อ่ะ Q เป็นเท็จ จริงและเท็จตอบเท็จ choice สองครับ P เป็นจริง R R เป็นเท็จ จริงหรือเท็จตอบจริง เอาแล้ว ถามข้อใดแตกต่างจากข้ออื่นนะ อย่างนี้ไม่ตอบหนึ่งก็ตอบสอง ไปดูสามต่อ P เป็นเท็จ หรือ R R ก็เป็นเท็จอุ้ยเท็จหรือเท็จก็ได้ เท็จจบตอบข้อสองครับนะแต่ไหนๆเรียนแล้วรู้ให้จริงนะครับ เราทำ choice สี่ต่อเลย not Q Q เป็นเท็จ not Q ก็เป็นจริง แล้ว R R เป็นเท็จนี่ไงจริงแล้วเท็จได้เท็จนะถ้าแล้วเราจะท่องแบบนี้ จริงแล้วเท็จตอบเท็จที่เหลือจริงหมด โอ้ choice ห้านี่เยอะหน่อยอ่ะ P เป็นจริง ก็ต่อเมื่อ R R เป็นเท็จเสร็จแล้วไปหรือ Q Q เป็นเท็จจริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จเท็จหรือเท็จก็ตอบเท็จนะครับ ชัดเจนนะประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้มีค่าความจริงต่างจากข้ออื่นตอบช้อยข้อสองพอได้ป่ะนะโจทย์แบบนี้ถือว่าเป็นโจทย์ง่ายนะครับ พี่พูดหลายครั้งแล้วโจทย์ง่ายต้องทำให้ได้ ถ้าหนูพลาดหนูโดนคนส่วนใหญ่เหยียบหัวขึ้นไปแน่นอนนะเพราะคนส่วนใหญ่เขาทำโจทย์แบบนี้ได้นะครับอ่ะผ่านไป